สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกม อะไรเนี่ย KNightxKNIGHTS เหรอ Gran Saga Idle นะครับผม น่าจะเป็น ของไอตัวเกม Garen ใช่ไหม ที่จะมีภาพสวยๆอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อะไรวะนะ โอเคก็ล็อกอินรายวันนะ3วันได้น้องคนนี้ นี่นะครับแล้วก็5วันได้คนนี้ด้วย โอเค เป็นเกมแนว Idle นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับเล่น ตาม quest อัปเกรดตัวละครให้เก่ง เท่านั้นเอง นะครับ <coughs> อ่ะ ไปดูกันว่ามันยังไงกันบ้างนะครับอันนั้นก็ปล่อยให้เขาไปจัดทีมลงได้ถึง7ตัวเลยแต่ว่านอกนั้นก็ต้องรอนะ เรามาสู้ แบบปกติไปก่อนนะเมื่อกี้เราไม่ผ่านนะก็ ให้มันสู้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมอ่ะ มาดูกันครับผมด้านล่างปึ๊บอันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรด นะอัปเกรดทีละ10ตามสไตล์เกม Idle นะครับผม นะครับเนี่ยอัพไปจบ ตังค์เยอะอยู่แล้ว อันนี้ยังไม่เปิดนะครับต้องผ่าน quest 300 กว่า นะครับเราแค่ไม่กี่เท่าไหร่เอง นะครับตัวเกมก็คือกด อันนี้ item นะ ตัวเกมครับกดตรงนี้ กดดู quest ด้านล่างเห็นไหม Hero Up Level เราก็ up level สักทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ summon อะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ quest มันก็จะปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ย180กว่า quest ละ นะครับ <coughs> อันนี้200กว่า quest นะถึงจะไปปลดล็อกตรงนี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ส่วนด้านบน stage นะครับผมก็เล่นให้ถึงปุ๊บมันก็จะเจอ boss นะครับผม รอให้มันเจอ boss ไปเรื่อยๆก่อน จัดทีมนะครับ ก็กด จิ้มเข้าจิ้มออกได้เลยนะครับไม่ยาก แบบนี้ฮะ up level ก่อน สีทองนี่ต้องเก่งแน่นอน add เลยครับผมบับ นี่อันนี้เป็นการอัปเกรดแบบทั้งหมด นะฮะ สีแดงนี่ก็น่าจะเก่งนะ ไม่รู้นะผมมั่ว คือเลเวลเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไมมันอัพตัวละครได้ไม่เท่ากันนะก็ต้องไปลองดู <coughs> artifact ยังไม่เปิดเพจยังไม่เปิดนะครับผม ประมาณนี้จัดทีม เห็นไหม นี่นั่นแหละนั่นแหละ นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเรานะ มีของอะไรให้เปิดก็เปิดไปนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ต้องผ่าน200กว่า quest นะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ น่าจะเป็นการเข้ามาทำกิจกรรมหรือเปล่า นี่ไปลุย Boss ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยลืมยังใช้เซตเดิมอยู่อ่ะ ตายเลยบ้าบอ <laughs> เปลี่ยนตัวละครก่อน เซตทีมก่อนพี่น้อง อันนี้เหมือนจะได้ buff ด้วยนะดู น่าจะดูโฆษณานะก็ได้ buff นะ ไปดูเอาเองแล้วกัน ลองดูอีกทีสิ มันจะรอดไหม อือหือไม่รอดนะครับผมโหดจัด ก็ต้องไปทำให้ตัวละครเก่งก่อนถึงจะมาลุยตรงนี้ได้ นะฮะต่อมาก็เป็น shop นะครับตอนนี้ก็รอปลดล็อกเนาะ อันนี้ก็น่าจะมา เป็นมินิเกม ได้ทรัพยากรพวกนี้ลองเล่นดูก่อน <coughs> ไหนวะ โอเค <coughs> โอเค อันนี้ ช่วย กูดเขาบอกว่ากูด ช่องแวบ <coughs> นี่ นี่ นี่แล้วกัน นี่ ช่วย โอเค โอเคนี่จิ้มได้แบบนี้เลย <coughs> โอเค ยังไงต่อ เมื่อไหร่จะจบวะ ก็มองไม่เห็นนะบางที แบบไม่ได้สังเกตนะ <laughs> ชึบ ชึบชึบ Excellent ก็มา <coughs> Monster HP จะลดใกล้จะหมดละ <coughs> ไหนวะ โอเคมันกระดิกให้นะมันกระดิกให้เราเลยเห็น <laughs> มันกระดิกนี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนี่ โอเค stamina หมดนะครับประมาณนั้น ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ย โอเคสีม่วงนะครับน่าจะเป็นตัวละครแจ๋วแจ๋วนะครับผม ร้านค้าเติมตังค์ได้นะครับผมฟรีก็มี นะครับ โอเคจะกดดู โฆษณาก็ได้นะครับมัน ไม่ลองให้นะไปลองเล่นกันดู นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละไม่น่ามีอะไร แล้วมั้ง นะครับ ก็ ด้านซ้ายเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มจากด้านบนก็บัฟนะตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของ Idle Reward นะครับก็กดได้เลย นะครับ หรือจะกดดู โฆษณาเพื่อได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้คือ อะไรสักอย่าง quest นะครับ quest <coughs> แพทเติมตังค์นะอันนี้ เติมตังค์อันนี้คืออะไรวะ กาชาปองที่เราไม่สามารถเปิดได้นะเพราะว่าไม่มีของนะ ก็ ต้องไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำ quest เหรอนี่ลุย อะไรหรือเปล่าผมไม่รู้อะตรงเนี้ยนะครับลองดูแล้วกัน <coughs> ขวามือเป็น <coughs> ต้องโอ้โหได้1,000ก็ต้องดูโฆษณา นะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย กดผิดชึบชึบชึบ รับของรางวัลอย่างเดียวเลยนะครับ quest รายวันรายสัปดาห์นะ <coughs> อันนี้คืออะไร อ๋อ ถ้าได้ตัวละครมาเรียง หรือได้ตัวละครครบตามนี้ก็จะได้ buff เพิ่มเติมนะ นะครับ ก็เอาเป็นว่าตัวนี้เหมือนเอามาเก็บเพชรนั่นแหละ นะครับผม <coughs> เจอ Boss ว่ะ สู้มัน ลูกเต๋าคืออะไร เรากดโลสักที โอเค เสี่ยงดวงนั่นเองนะครับผม <coughs> ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีอะไรบ้าง มี mailbox มีอีเวนต์นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ อย่าลืมทำอีเวนต์นะครับผม ถ้าใครเล่นนะ แล้วก็ กดนี่ ปล่อยฟรี นะครับ ให้เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะ น่าจะหมดแล้วมั้งนะครับผม setting เกมนี้อยู่ไหนวะเนี่ย <coughs> ปึ๊บ อ๋อนี่ setting เกมนี้ก็ตามนั้นนะครับผม นี่เรากด hide ไปเลยจบๆนะครับผม เปลี่ยนภาษาได้ไหม ยังไม่มีภาษาไทย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตัวเกมมันก็ จะชิวๆแบบนี้แหละครับผม วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม ไปละ